สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่วง NUTA โสดกันอีกแล้วนะคะโลนี้NUTAจะมารีวิวของที่ ไม่แทบจะไม่มีในเกาะสมุยนะคะ ทุกคน อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้เลย เป็นคล้ายๆลูกอมอัดเม็ดนะคะ ทุกคน แต่ไม่ใช่ลูกอมอัดเม็ดเหมือนเกาะสมุยนะคะ เป็นนมวัวอย่างเงี้ย มันจะเป็น รสชาติหวานๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 4 4 4นะคะ 4 4 4 4นะคะ ทุกคน ก็คือนี่นะคะเนื้อน้องก็จะเป็นอย่างนี้กลมๆเลยคล้ายๆลูกอมอัดเม็ดแบบนมวัวเลยนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นน้อง ลูกอมสอดไส้เนื้อมะขามนะคะ โอเค เก็บไว้ที่เดิมนะคะ เนื้อน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย น้องก็อร่อยอยู่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องลูกอม เอ็กไซนะคะ ทุกคนเป็นรสองุ่นนะองุ่นหรือว่าบลูเบอรี่สักอย่างเลยแหละทุกคน โอเคค่ะ ไปดูเนื้อกันเลย แกะมาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ม่วงผสมขาวเนาะก็อร่อยอยู่อะ ต่อไปก็จะเป็นน้องซ่า321นะคะ ทุกคนไปดูเนื้อข้างในของลูกอมกันเลยค่ะ เราก็จะคล้ายๆขวดน้ำนะคะ ที่เป็นขวดจิ๋ว แต่น้องเปรี้ยวๆนะคะ <laughs> โอ้พะเยาเหมือนเอาน้ำมะนาวมาทำอ่ะ โอ้ นี่นะคะก็เป็นน้อง ซ่า321รสโคล่าเหมือนกันนะคะ ไปดูเนื้อข้างในน้องกันเลย นี่นะคะ น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย แบบดำๆเหมือนโค้กนะคะ รสชาติก็ เหมือนลูกอมป้าแต่ว่ามันรสชาติโค้กๆอ่ะ อือฮึต่อไปก็จะเป็นน้องซ่า321นะคะรสอะไรก็ไม่รู้เขียวๆน่าจะเป็นน้ำเมือกเลยค่ะ
เขียว
<laughs> หยอกนะคะหยอกหยอก
มันเป็นรสแอปเปิ้ลเขียว
โอเคค่ะน่าจะเป็นรสแอปเปิลเขียวดูเนื้อข้างในน้องกันเลยนะคะ นี่นะคะน้องก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเขียวๆเลยอะทุกคนก็คือรสชาติก็จะเป็น เปรี้ยวอยู่ค่ะเปรี้ยวแล้วก็หวานๆคล้ายๆน้ำเขียวปะ ค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แนะนำว่าคลิปนี้เป็นแนวตลกแต่ถ้าใครไม่ตลกเออก็เรื่องของมึงโอเคหยอกเล่นค่ะบ๊ายบาย